ทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องความว่าง <coughs> บางคนอาจจะเข้าใจผิดเช่นเดียวกับคำว่าบุญ เพราะว่าคำว่าว่างนี่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีในครั้งพุทธกาลนั่นก็มีคนสอนเรื่องความว่าง ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า พวกนั้นสอนเป็นมิจฉาทิฏฐิคือไม่มีอะไรที่จะต้องนึกต้องคิดอะไร เป็นการว่างอย่างอันธพาล เป็นการว่างอย่างมิจฉาทิฏฐิ ก <coughs> ารที่มีความว่างชนิดนั้น ไม่ใช่เป็นความว่าง เป็นเพียงความวุ่นที่มัน เข้มงวดกวดขัน <coughs> จนถึงกับไม่กลัวตาย หรือถึงกับไม่คิดอะไรไม่เห็นแก่อะไร ไปเสียอย่างนั้น นี่เป็นความว่างอย่างอันธพาล เป็นความว่างอย่างมิจฉาทิฏฐิ ส่วนคำว่าสุญญตาหรือความว่างตามแบบของพระพุทธเจ้านั้นมันมีอะไรอยู่ทุกอย่าง แต่ไม่ให้ไปถือสิ่งเหล่านั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นตัวตนหรือของตน กฎเกณฑ์ต่างๆก็ยังมีอยู่เช่นว่าถ้าไปทำอย่างนี้เข้าผลมันก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้ถ้าไปทำอย่างนี้เข้าผลมันก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เช่นไปทำอย่างที่เรียกว่าบาปเข้าผลก็จะเป็นความทุกข์ไปทำอย่างที่เรียกว่าบุญเข้าผลก็จะเป็นความสุข แต่ว่าทั้งความทุกข์และความสุขนั้น ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ควรยึด มั่นถือมั่นหรือสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของของเราอย่างนี้เรียกว่าความว่างตามแบบของพระพุทธเจ้า เรื่องความว่างก็ดีเรื่องจิตว่างก็ดีมีอยู่เป็นสองความหมายอย่างนี้ คืออย่างอันธพาลอย่างหนึ่งอย่างสัมมาทิฏฐิอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนกับฤทธิ์หรือเดชนี่ฤทธิ์อย่างอันธพาลก็มี เหมือนกับพวกยักษ์พวกมารมีฤทธิ์ไว้ทำลายล้างผลาญฆ่าฟันกันนี่ก็เป็นฤทธิ์อย่างอันธพาล ฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งเป็นของที่พระพุทธเจ้าท่านใช้ทำปาฏิหาริย์โปรดสัตว์ ให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานี่ฤทธิ์อย่างนี้ไม่เป็นอันตรายอะไร เป็นสิ่งที่พอจะใช้เป็นประโยชน์ได้ ฤทธิ์อย่างอันธพาลนั้นก็มีประโยชน์แก่พวกอันธพาล ฤทธิ์อย่างบริสุทธิ์ก็มีประโยชน์แก่พระอริยเจ้า หรือแก่การที่จะช่วยเหลือ คนทั้งหลายให้พอได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการฤทธิ์ต้องการจะมีฤทธิ์จะมากไปโดยฤทธิ์ ก็ต้องเลือกให้ถูกฤทธิ์ชนิดที่เป็นประโยชน์ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านใช้ทำปาฏิหาริย์ สอนคนให้หลุดพ้น จากความทุกข์ อย่าไปหลงเอาฤทธิ์อย่างยักษ์อย่างมารไว้ฆ่าฟันกันไว้ล้างผลาญกันอย่างนั้นเลย เรื่องจิตว่างนี่ก็เหมือนกันเรื่องความว่างนี่ก็เหมือนกัน ความว่างอย่างอันธพาลนั่น มีไว้สำหรับเอาเปรียบผู้อื่นโดยประการทั้งปวง เช่นไม่ทำอะไรก็เป็นการเอาเปรียบผู้อื่น หรือไปเอาเปรียบผู้อื่นเข้าก็ไม่เห็นว่าเป็นบาปอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น ลัทธิความว่างของพวกอันธพาลเหมาะสำหรับพวกโจรหรือพวกฝ่ายค้าน ที่จะเอาแต่ตามความคิดเห็นของตัวเพื่อย่ำยีความคิดเห็นของบุคคลอื่นเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องความว่างหรือจิตว่างของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือให้เป็นอยู่ทุกลมหายใจ ด้วยความไม่สำคัญมั่นหมายสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาได้แล้วจึงมีชีวิตอยู่สำหรับประกอบการงานในสิ่งที่ควรกระทำตามที่ควรกระทำเท่าที่ควรกระทำ ไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่า เป็นลัทธิความว่างหรือจิตว่างตามแบบของพระพุทธเจ้า แตกต่างกันอยู่เป็นสองอย่างอย่างนี้ ความว่างหรือจิตว่างอย่างอันธพาลนั้นย่อมดึงไปให้ทำบาป ความว่างหรือจิตว่างอย่างแบบของพระอริยเจ้าเนี่ยนั้นย่อมดึงมาสำหรับให้ทำบุญชั้นสูงสุด คือบุญเหมือนน้ำสะอาดที่จะชำระชะล้างเสียซึ่งเหยื่อในโลก แล้วเพ่งหวังแต่สันติไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนอะไรหมด จึงทำให้โลกนี้เป็นโลกที่อยู่กันด้วยความสงบสุข ในเมื่อยึดมั่นในหลักของพระพุทธเจ้า คือความว่างชนิด ที่พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอน เป็นไปอย่างถูกต้อง ไม่มีความยึดมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือของตน แม้เราจะพูดว่ายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ก็ไม่ใช่ความยึดมั่น เพราะความยึดมั่นนั้นเป็นอุปาทานมีมูลมาจากอวิชชา ถ้าเรายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเราหมายความว่ายึดมั่นโดยสติปัญญาไม่ได้ยึดมั่นโดยความโง่หรืออวิชชาเพราะฉะนั้นจึงไม่เหมือนกัน